สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆเนี่ยไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยฤดูหนาว ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เด็กๆพอจะทราบไหมคะว่าสภาพอากาศในฤดูหนาวเป็นอย่างไรบ้างคะ แล้วเด็กๆมีวิธีการปฏิบัติตัวในฤดูหนาวอย่างไรจึงจะเหมาะสม ฤดูหนาวนะคะ จะมีสภาพอากาศแห้งแล้งและเย็น มีลมแรงนะคะเด็กๆ ช่วงเวลากลางวันจะสั้นกว่าช่วงเวลากลางคืนค่ะ กลางคืนนะคะก็จะมีหมอกลง เด็กๆควรสวมเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายให้มิดชิด และเพิ่มความอบอุ่นให้แก่ร่างกายของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ เครื่องแต่งกายในฤดูหนาวมีดังนี้นะคะ 1 ค่ะ เสื้อกันหนาว มีหน้าที่ทำให้ร่างกายส่วนลำตัวอบอุ่นขึ้น 2 ค่ะ ถุงมือกันหนาว เด็กๆ พอจะทราบไหมคะว่าถุงมือกันหนาวเนี่ยทำให้ส่วนใดของร่างกายเราอบอุ่นขึ้นคะ ติ๊กตอก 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 ก็คือทำให้มือของเราอบอุ่นขึ้นนั่นเองค่ะ 3 ค่ะ หมวก ให้ความอบอุ่นในส่วนของศีรษะนะคะ และ 4 ค่ะ ผ้าพันคอทำให้ร่างกายของเรารู้สึกอบอุ่นขึ้นค่ะ เรามารู้จักประโยชน์ของฤดูหนาวกันนะคะ เด็กๆ ประโยชน์ของฤดูหนาวนะคะ คือทำให้พืชและผลไม้ออกดอกออกผลได้ดีนะคะ เด็กๆ เด็กๆสามารถดูแลรักษาตัวเองในฤดูหนาวได้ง่าย ๆเลยค่ะ เช่น การนอนห่มผ้า การใช้โลชั่นบำรุงผิว กันผิวแตกผิวแห้งนะคะ และสิ่งสำคัญเลยค่ะ แล้วเราก็ต้องออกกำลังกายด้วยนะคะ นอกจากจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง แล้วยังทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นขึ้นด้วยค่ะ ค่ะสำหรับหน่วยฤดูหนาวนะคะ เด็กๆก็ได้ทราบแล้วว่าหน่วยนี้มีอะไรบ้างสำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ